เอาไหม โอ้ อันนี้ชะโด นี่ตัวงามอยู่ วัยรุ่น กำลังวัยรุ่นนี่ สวยๆ เลย ใส่สวยๆ ชะโด ชะโด นี่ อ๋อ ปลากาคือตัวใหญ่แท้เนาะ ปลา
ปนกินบ่เบิด
นี่
ปนกินบ่เบิด
ปนกินบ่เบิด ดอกใหญ่ปานนี่ ดิ้นไหม ดิ้นไหม <laughs> ดิ้น เอ้ย เอ้ย เอา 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 สวัสดีครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง ตามหาทีมงานพี่น้อง หาจนว่าพ้อ <laughs> มื้อนี้มาสองคน พุ้น น้องพี่ชัยครับ พ่อใหญ่พี่น้อย พุ้นหว่านอยู่พุ้น จอบบ้อน เอาเบิ่งสิ มาเบิ่งผลงานสิหมานบ่หมาน เอามาลุ้นกันพี่น้อง ยึกแล้ว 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 พี่น้อง ยึกแล้ว ยึกแล้ว ย่างใส่แล้ว ย่างใส่แล้ว <laughs> ย่างใส่แล้ว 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 เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เอา มันมัน มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกันนะ โอ้ย มาจอบบ้อนสองคน น้องพี่ชัยครับ พ่อใหญ่พี่น้อยอยู่คนละฝั่งพุ้น จอบบ้อน แต่ว่าปลาหลายอยู่ แต่ว่ามันกอบัวหลาย แหบ่จม แหบ่ลง เอามาลุ้นปลา มาลุ้นปลา ถืกปลาหยังน้อนี่ มุดแล้ว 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 มุดแล้ว
โอ้ย ปลาโดน้อยจะได้ปะ
ปลาโดน้อยวะนะ หว่านเข้าไปบ่ได้ ปลาจอกหลายพี่น้อง หาแต่หม่องเป็นแปลน ปลามันก็บ่อยู่บัดนี้ โว้ย <laughs> ใจปลาโดอยู่ตัวนั้น <laughs> โอ้ย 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 สวยตัว ลาย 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 โอ้ย โอ้ย มาเบิ่งบักลายลายกันนะ โอเค เอาโยนขึ้นไปเลยวะ โอ้ ปลาโด ปลาโด เอา ได้เห็นปลาโดอีกแล้วพี่น้อง บ่ทันตัวใหญ่ กำลังวัยรุ่นนี่ล่ะ เอาตามไปเบิ่งเอา แม่ <laughs> นี่นอนแอดแลดตั้งแต่ นอนแอดแลดเลยพี่น้อง เอาเบิ่งเอา ชะโด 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 อันนี้ปลาขาว ปลาขาว โอ้ นี่ปลาขาวพี่น้อง โอ้ย ชะโดตัวนี้ นี่ชะโด เอาเฮี้ยงกัน หมานอยู่บ่นี่ หมาน กำลังเริ่มหมาน <laughs> จอบบ้อน ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว จอบบ้อน ปลาขาวไซส์สวยๆ ปลาขาวสูตร นี่ละหมู่กระโดดเก่งๆ พี่น้อง อันนี้ชะโด นี่ตัวงามอยู่ วัยรุ่น กำลังวัยรุ่นนี่ สวยๆ เลย ไซส์สวยๆ ชะโด ชะโด เอา จอบบ้อน กำลังห้าวแห มันๆ เอาห้าวขึ้นมา พ่อปลาข่ออีกไหม เอาหมานอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ พี่ชายเห็นอีกแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ย ดิ้น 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 ปลาตองตัวใหญ่อยู่ เอา โอ้ ปลาตองกับปลาข่อ โอเค โอเค แม่ เอา คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ เที่ยวเดียวนี่ โอ้ย หมาน หมานอยู่มื้อนี้ จอบบ้อนสองคนแม่ก็ได้ โอ้ ได้ถือว่าหมานอยู่นี่ เอา วันหยุดเพิ่นมาตึก คุณจาเพิ่น <laughs> เอาเคลียร์แหแล้วบัดนี้ หว่านอีกจักหน่อยก็จังสิกลับ ก็ถือว่าหมานอยู่ นี่ หัวตะวัน
พอได้อยู่
พอได้ พอได้ปนอยู่ สุดยอดอยู่นี่ ถือว่าโอเค โอเค ปลาบ้อนดีพี่น้อง จอบบ้อน นี่มึงเนี่ยพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง บ้อนใหญ่ บ้อนใหญ่ บ้อนใหญ่แต่ว่า จัดแล้ว จัดแล้ว โอ้ แหบ่ลง ติดป่าบัวพี่น้อง แต่บ้อนคัก เอ้า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หมดแล้ว ปลากาพี่น้อง ปลาหยังก็สิได้เอาพะนะ มันหกคัก <laughs> เอา คุณตาพี่หน่อยหมดแล้ว
ปล่อย
เพิ่นเอาไปปล่อยนา ปลากา
ปล่อย
โอ้ ตาฟินหน่อยจัดเราอยู่ฝั่งพุ้น โอ้ หมานๆ เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเรา ปลาชะโด ตัววัยรุ่นตัวหนึ่งอยู่ กับปลาตองเป็นตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามันกายดอก ตองขาวใหญ่อยู่ โอ้ จอกหลาย โอ้ แม่น บัวหลาย แหเลยลง บ่ลงพื้นง่าย มันเลยปลาใหญ่เลยออกพี่น้อง อ๋อ ก็ลุ้นได้อยู่ งุ่มอยู่ งุ่มอยู่ บ่ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว พายปลาไปแล้ว เอาไปใส่ ใส่ถุงเขียวไว้ แหลงสาบเนาะ มันลงติดกอบัว เอาคือเป็นมุดๆ
มาหาปลากาไปปล่อยนั่นเด้
<laughs> ปลากาไปปล่อยนาพะนะ
ปล่อยหลุม
ปล่อยหลุม ปล่อยหลุม ปุ่นละมุดแล้ว ปลากา ปลากา อู้ มุดใจเหี้ยแต่ว่า ใจเหี้ย เหี้ย อ๋อ ขึ้นมาแล้ว
ปลากา
ฟอตัวงามๆ เลยเนาะ ปลากา โอ้
งามอยู่นะ
ตัวงามอยู่ตัว ปุดปุดปุดอยู่ในมือ โอเค ปลากาไปปล่อยหลุม
ปล่อยก่อน
เบิ่งบรรยากาศจอบบ้อน เซียนแห มาสองคน โอ้ อยู่คนละมุม <laughs> อุ้ย บ้อนดีแต่ว่าปลาไหม บรรยากาศดีพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง หางอ่างเก็บน้ำ ปลากาที่หยังเนี่ยคือใหญ่แท้
ตัวปลากา
ปลา นี่ ปลา ปลากาคือตัวใหญ่แท้เนาะ ปลา
ปนกินบ่เบิด
นี่
ปนกินบ่เบิด
ปนกินบ่เบิดดอกใหญ่ปานนี่
เออ
ว้าว ใหญ่พี่น้อยเอาขึ้นมาพี่น้อง
เออ ปลากาส่ำฝ่ามือ
โอ้ย ส่ำฝ่ามือล่ะ เดี๋ยวอ่อนปลาหมอคางดำที่เขากำลังซา ทางเฮาบ่ทันมีดอก ภาคอีสานเฮาบ่ทันมีดอก โอ้ ตัวใหญ่คัก เบิ่ง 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 โอ้ย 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 ดิ้นไหม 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 ดิ้น เอ้ย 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 เอา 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 เฮ้ย ปลากาใหญ่ โอ้ย จะเห็นอ่ะ โอ้ ได้หลายตัวนี่
ได้
เอา เอา มัน
พอได้กินอยู่
เอา พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ เออ จอบบ้อนสองคน ไอเติบอยู่ นิ่ง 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 ถึงเด้อ ถึงเด้อ โอ้ ไปไกล ไปไกล เอา ลุ้น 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 จอบบ้อนแล้วพี่น้อง มาจอบบ้อนสองคนอยู่คนละมุม พู้นผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพุ้น <laughs> ได้แน่อยู่ หาอยู่หากิน ตามภาษาชาวบ้านเฮา มา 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 เต็มเต็มเลย ไอ้เต็มเต็ม โอ้ย เฮ้ย มันมาในเด้อบัดนี้ โอ้ พี่น้อง บ่ทันพี่น้อง เสียดาย เสียดาย แหลงซ่า หญ้ากอบัวหลาย เอา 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 เอาไหม เอาไหม เอา เอา แหแล้วพี่น้อง เอา จอบบ้อนกันไป มันๆ เด้อ ทีมงาน สองคนกับไปพี่น้อยพุ่น นางจออยู่พุ่นละ เอามาเบิ่งผลงาน พ่อใหญ่บนมื้อนี้มีธุระ <laughs> สิได้กลับก่อนทีมงานละ สิพายายแหม่มไปธุระ เอามาเบิ่งสรุปเพิ่นมื้อนี้ได้จักโต ได้แน่อยู่เด้พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ เอามาเบิ่งกระชังบัดนี้ เอาเบิ่งกระชังเด้อ ใส่นำกันนะ เอาเบิ่งกระชัง เอาเบิ่งกระชัง อึบ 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 อ่ะ เอาขึ้นมาทั้งฟังกัน อึบ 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 เอ้ย เบิ่งกระชัง กระชัง เอาเปิดกระชังเดี๋ยวไปพี่น้อง โอ้ เห็นปลากาวะ ปลากาชะโด โอ้ย มีผ้าเขียวนำตัวนี้ เบิ่งปลากา นี่ปลากาพี่น้อง <laughs> ปลากาตัวนี้ก็บานใหญ่แล้ว <laughs> โอเค มาเบิ่งปลากาใหญ่บัดนี้ เว้ย ตัวนี้แหม เอาปลากา มาเบิ่งปลากาใหญ่บัดนี้ นี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย เฮ้ย ปลากายังมันสิใหญ่แท้ ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่พี่น้อง ชะโดตายแล้ววะพี่น้อง เอาเบิ่งชะโด ชะโด ตายแล้ว ตัวนี้ตายแล้ว ตายแล้วปลาชะโดพี่น้อง ตายแล้ว โอเค ปลาตองบ่นี่ ปลาตอง อุ้ย ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เอาไหม เอาทีมงานขยับแล้ว พ่อใหญ่มีธุระ พ่อใหญ่บนมีธุระ เอา ไอ้นั่น สู้ไปต่อไป มันๆ นะทีมงาน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ